บ่เผ็ดบ่แซ่บเนาะ
โอ้แซ่บคือเก่าพี่น้องเอ้ย
พริกหมดแล้วพี่น้อง
โอ้แซ่บพี่น้อง
วันนี้ได้2 โลพี่น้อง3 โลคุณจ๊ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องสาวในพาแซ่บอีกแล้วจ้า วันนี้สาวในสิพาข้าวปุ้นชาวน้ำปลาร้าใส่หมูยอเด้อจ้ะพี่น้องมา โรยน้ำเอ้ยราดน้ำปลาร้าโอ้ยเราผิดๆถือๆจ้ะพี่น้อง ขอราดน้ำปลาร้าก่อนเด้อ
ลงเลยนะ
ใส่หมดนี่แหละมันแซ่บนะน้ำปลาร้าก็บ่มีชูดหยังหรอกพี่น้องหล่นเด้อ
ล้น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 
อิหยังก็ ตะแคงก่อนพี่น้อง ปันนี้ก็
ตะแคงก็เฮ็ดนั่นน่ะ
เห็นเปล่าทำก็ใส่น้ำนี่มาจากพี่น้องโรยหมกพริกก่อน อย่าเผาออก ใส่หมดนี่ล่ะ
ได้บ่
อ่ะ นี่
เออ
คือผักเครื่องเคียงเฮากับมาอันมาทะพูแล้วก็อันเนี้ยลวกไว้แล้ว
มาแปบมาแปบโอ้
มาจ้ะพี่น้อง
เลย
เอาพี่น้อง มา คอยล้างแล้วได้มือ
สาวในเฮ็ดแล้วพี่น้องเอ้ยมือจกเลยพี่น้อง
<laughs> กินเลยทำไปละมันจะได้ จะยานเผ็ดเราก็เน้นใช้น้ำปลาร้า
เดี๋ยวเอา
ยานเผ็ดนะ คันกินนะ
เช้ากันพี่น้อง
กระปุนซาวน้ำปลาร้าเนี่ย บ่เผ็ดบ่แซ่บเนาะ เผ็ดบ่ฮัม
มาพี่น้อง
เอาบ่ อย่ามาหยดจ้ะค่ะ
โอ้แซ่บคือเก่าพี่น้องเอ้ย
วันนี้แซ่บนะ
นั่นนี่ เอา
พริกหมดแล้วพี่น้อง
โอ้แซ่บพี่น้อง สดสด
วันนี้ได้2 โลพี่น้อง3 โลคุณจ๊ะ มาลุ้นกันเด้อจ้ะพี่น้องว่าหมดบ่ น้ำมันนัวมาก
มาแบบพี่น้องเอ้ย
ตรงนี้จะ ขยี้นะ
เป็นยังไง ขยี้ตาแล้ว ปากเลย
ดีดเข้าตาเด้อ
ผักบุ้ง สาวคนน้ำมันเข้ากันก่อน
พริกล่ะ บ่เมื่อกี้นี่เจอพริกหลาย มันเดินงับ เปิดมา
เสียน้ำปลา
ได้นะ
เอาหมดแล้วแหละ
มันบ่กินหล่นเลย คนกินผักนั้นไม่เมาเหรอ
ผักอะไร
ขึ้นมาทำหมูยอ
หมูยอหมูยอ หมูยอจำแข็งนี่เชียว
อืม หมูยอกันยังไง ไม่กินหรอกแคบไก่อะ เธอจะอิ่มแล้วเหรอ
ยอที่เหลือ
ไม่เหลือหรอก อืม กินชมเนื้อก่อนล่ะ
อยู่ นี่หิวข้าวเว้ย
ของกินนี้ นี่คือ
เสื่อมหมูยอหลายไม่รู้ อิ่มไปหน่อยบ่ไอ้ อยู่ข้างในไม่ได้บัดนี้ ซัดเข้าไปแล้ว
ช่วยแน่แหละเราก็ อืม คันเฉพาะกับพุ่นเขามาจะหึง ผู้บาใช้มือยอละ อืมวะ หรือว่าหลวงพ่อคั่วกิน
อิ่มบัดนี้ เอาหมูยอไปอยู่จงมังเลยติ สุดไม่น้ำมา บุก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 
ไม่บุกแล้ว
เอาหมดนะ เนี่ย
ไม่เป็นไร
มอบมาชาวไนเด้อพี่น้องเอ้ย เนี่ย ชาวไนคนมันเก่งอยู่แล้ว
บ่ต้องเนาะ อิ่มแล้ว เอาพี่น้อง นึ่งเนื้อแคบไก่หน่อยนึง หนังไก่กับหมูยอเด้อพี่น้อง สามสี่ตอน จงให้พ่อครัวแล้วกัน เอา ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สาวในหน่อยเด้อพี่น้อง เพื่อเปิดกันมองเห็นเนาะจ้ะพี่น้อง อ่ะ กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ